เอาละครับ วันนี้ในเกมมือถือนะครับ เรามาอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Long Neck Run นะครับทำไมเสียงเป็นอย่างนี้ <coughs> เพิ่งตื่น วันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Long Neck Run นะครับ มันเป็นเกมที่แบบวิ่งตรงไปเลี้ยวซ้ายขวาอีกแล้วนะฮะ กลับมาในเกมแบบนี้อีกแล้ว อ๋อ เก็บบ่วง คอยาวขึ้น เปลี่ยนสีด้วย อ๋อ เปลี่ยนสีต้องเก็บให้ถูกสีใช่ไหม ตามสไตล์เกมแบบนี้ อ่าฮะ เข้าเส้นชัย ด่านแรกไปแบบ easy ไม่ถึงข้างบน คอยาวเท่ายีราฟ คือพูดตามตรงเลยนะ <coughs> เสียงยังไม่มา คือพูดตามตรงเลยเนี่ย ไอ้ตรงนี้นะถ้าเกิดเรากดคูณเนี่ย มันก็ดูโฆษณาใช่ไหม ถ้าไม่คูณบางทีก็ดูโฆษณานะ เพราะฉะนั้นกดดูไปดีกว่า อ๋อ เปลี่ยนเครื่องแต่งกาย มีหน้าเดียวเองเหรอ ใช้ 250 ดูโฆษณา บวก 2,500 เล่นดีกว่า เล่นปกติไปก่อน เก็บสีเขียว สีเขียวถ้าเก็บสีอื่น มันจะหายไปไหม <laughs> มีการห้อยหัวอย่างนี้ด้วย โอเค เปลี่ยนเป็นสีฟ้า บวกไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ลองเก็บดูนะ อันอื่น อ๋อ มันจะหักไป สีส้ม สีส้ม โอเค เก็บผิดอันมันจะหักออกไปฮะ ถึงชั้นที่3เมื่อกี้สูงเท่ายีราฟ คราวนี้ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ก็มา คูณไปเลย คูณไปเลย สีเขียวเก็บไป เอียงหน่อย เอียงหน่อย เดิน เอียงเอียงโอเค สีฟ้า ต้องดูข้างหน้าให้ดี เป็นเกมที่ฝึกการสังเกต ไหวพริบ ปฏิกิริยาการตอบกลับในการเล่นเกม ถึงข้างบนไหม 1.2 ถึงอันหนึ่ง ยีราฟไปแล้ว ไดโนเสาร์ไปแล้ว มันเพิ่มให้ด้วยฮะเมื่อกี้ โอเค สีส้ม สีน้ำเงิน สีฟ้า เยอะกว่า เก็บให้หมด เก็บให้หมด อันต่อไปสีเขียว อ่าฮะ ห้อยคอไป สีส้ม เยอะกว่าเพื่อนเลยอันนี้ คูณ 1.7 ได้แน่นอน ถึงไหมถึง หัวชนไป โอ้ คูณให้อีก ผ่านมาแล้ว เป็นรูปปั้นหน้าคนฮะ ได้เป็น นินจา อันต่อไป 2,500 อ่ะดูโฆษณาหน่อย อ่ะ มาสุ่มอีกอันหนึ่ง นินจาไม่เท่เอามงกุฎได้ไหม อันนี้แหละ สีฟ้าต่อไปสีเขียว เดินเฉียงมาด้านซ้าย ตรงกลางลบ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 สีส้ม ลองดูข้างหน้าไปด้วยนะฮะ เอ๊คูณ 3.1 เลยเหรอทำไมมันเพิ่มขึ้นน่ะ โอ้โห โอ้โห จะสูงไปไหน ผ่านไปแล้ว รูปปั้นสฟิงค์อันต่อไปพีระมิดเหรอ โอเคโอ้มีน้ำด้วย ตกน้ำจะเป็นยังไง สีส้มก่อน มันต้องเดินอยู่แล้ว ตกน้ำไป แล้ว มันทำให้เรา ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย สีฟ้ามา ลบ เดินลำบากหน้าดู สีส้มไป ถึงไหม 2.9 น้อยลงฮะ เมื่อกี้ 3 กว่า หัวชนพอดี เมื่อกี้สูงกว่าเยอะเลย ไม่ถึงกันต่อไป 30 โอเค มาร้านค้าหน่อย เปิด skin อู้ 4,500 เลยเหรอรอบนี้ ว่าแล้วมันแพงขึ้น เหลืออีก 3 อัน ไดโนเสาร์มา อันต่อไป 10,000มันมีอย่างอื่นไหม นอกจากลายไม่มีแล้วใช่ไหม มีแค่ skin ไปสีฟ้าก่อน ไดโนเสาร์หรือจระเข้ มี fever ด้วยเหรอ เพิ่งมาใช่ไหมเนี่ย fever เนี่ย คือเก็บต่อเนื่องแต้มมันจะสูงขึ้น เกรดมันจะสูงขึ้นเพิ่มขึ้น แต่มันไม่มีให้เก็บเลย สีส้มสีส้ม ลบลบลบ สีเขียว ตกน้ำไป สีเขียวสีเขียว เกรดเต็ม มันมีที่ดูดให้ มีแม่เหล็กมีแม่เหล็กเก็บให้หมดเลย เอ้ยโอ้โหโอ้โห สูงแน่นอน93คูณ3เท่าไหร่ บวกอีก175อีก ไม่สูงให้มันรู้ไป fever มา35ฮะผ่านไปเลย ไม่มี fever ให้อ่ะอ๋อมี เก็บอย่างต่อเนื่อง fever จะได้ขึ้น เล็งให้ดีเล็งให้ดีอ่ะฮะ สีฟ้า เปลี่ยนเป็นสีเขียว ขอ fever หน่อยครับ คูณเยอะๆหน่อยครับ สีส้มจะเปลี่ยนทำไมเนี่ยมันไม่มีอะไรเลย แล้วก็สีเขียว เก็บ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  สีฟ้าสีฟ้าข้างหน้ามีเยอะกว่า ต้องดูให้ดี แล้วก็สีฟ้า อันต่อไปสีเขียว จริงๆมัน fever อยู่ เก็บได้หมดเลย โอ้นิดเดียวเองอันนี้72เมื่อกี้เยอะกว่าเยอะ คูณ4ไปบวกอีก220เฮ้ยน่าจะเยอะอยู่ น่าจะได้เยอะอยู่เท่าไหร่38อ้าวผ่านพอดีเลย อันต่อไป57โอ้โห หอเอ็นเมืองปีซ่า อันต่อไปต้อง10,000เลยนะฮะเก็บอีกนานเลย ไปสีฟ้าก่อนตรงไปเลย ข้างหน้าขวามือสีฟ้า มันสูงไม่ถึงนี่เองเวลาตกน้ำ โอเค ต่อไปสีเขียว เห็นไหมลงน้ำปุ๊บสูงไม่ถึงไม่เห็นข้างหน้าไม่รู้เก็บอันไหนดี เหมือนกันใช่ไหม สีฟ้าต่อ อ่าฮะ fever ไม่เต็ม หลบหลบหลบสีเขียว ไม้หมุนไม้หมุนไม้หมุนหลบอันนี้ฮะอ่าฮะเริ่มยากเริ่มยากโอ้ต้องสีฟ้าสิ หักไปอันหนึ่ง ไปสีเขียวก็ได้โอเค ไม่เต็ม fever เพิ่งมาไม่เต็มด้วยซ้ำ คูณแค่ 3.6 น้อยๆฮะอันนี้28เองอ่ะ สีฟ้าก่อนแล้วกัน มองไม่เห็นตรงนู้น หลบด้านซ้ายก่อนที่จะหมุนมา ทันโย สีส้ม สีส้มไปแล้วมันจะเก็บได้ไหมอย่างงี้ไอ้ที่อยู่ข้างบนยังไงมันก็ไม่ถึงอ่ะยังไงก็เก็บไม่ได้จะทำไว้ทำไมก็ไม่รู้ ใช่ไหม ไอ้ที่อยู่ข้างหน้าคือยังไงมันก็ไม่มีทางถึงอยู่แล้วโอ้ fever มาเอาสีเขียวแล้วกัน โอ้มีคูณด้วยเหรอที่พื้น มันจะ fever ทำไมเนี่ยไม่มีให้เก็บเลยข้างหน้า โอ้ คูณ 4.1 บวกอีก233ผ่านไหมอันต่อไป หอเอ็นเมืองปีซ่า40นะฮะน่าจะไม่ผ่าน57สีส้มยาวๆเลย อ่าฮะ สีส้มแล้วก็หลบเอ้ยโอ้ fever พอดีตกใจนึกว่าโดน เก็บไม่หมดเก็บไม่หมด สีฟ้าแล้วกัน67ยังไม่เยอะฮะ เราเคยได้หลักร้อยไหม สีเขียวมาบังคับ สีเขียวอีกรอบหนึ่ง ให้เปลี่ยนทำไมเนี่ยสีส้ม มันไม่มีให้เก็บเลยบ่วง จะให้เปลี่ยนทำไมโอ้โห แล้วก็ได้น้อยอีก67คูณ 5.6 ตัวคูณเยอะขึ้น บวกอีก309ถึงไหม57ใช่ไหม48ครับไม่ถึง สีเขียวข้างหน้าก็สีเขียวโอเค มันมีบ่วงให้เก็บน้อยอ่ะ ส่วนใหญ่เป็นทางเดินเฉยๆ พลาดไปอันหนึ่ง31ใช่ไหม สีส้มดีกว่า เนี่ย ให้เปลี่ยนแล้วก็ไม่มีให้เก็บเลย จะให้เปลี่ยนทำไมเนี่ย มีข้างหน้าสีส้มพอดี หลบ ทันไม่ทันอยู่ โอเคโอเค40กว่าหมดแล้วฮะ น้อยมาก คูณ 5.5 ด้วย แต่นี่คือบ่วงเก็บหมดแล้วนะ อะไรคือความสมดุลจริงๆไม่ถึงกันน้อยกว่าเดิมอีกเยอะเลยอ่ะ มาอีกสักรอบแล้วกัน ดูว่าจะมีให้เก็บเยอะไหม สีส้มมาอุ้ยพลาดไปอันหนึ่ง เอ้ยจะโดนนะ สีเขียว fever ก็ไม่ได้เลย สีเขียวมาสีเขียว fever แน่นอนอันนี้ fever เร็วหน่อยเร็วหน่อย fever ข้างหน้าตรงนู้น3อันโอ้โหไม่ทัน เสียเปล่าเลยสีเขียวดีกว่า ฮะ หลบพลาดไปอันหนึ่ง ส้ม89คูณ5น่าจะผ่านน่าจะผ่าน ได้อีก400แล้วไอ้หน่วยที่วัตถุนี่คืออะไรอ่ะมันคนละหน่วยกับของเราเหรอ57เราได้65ฮะ อันต่อไปทัชมาฮาลใช่ไหมเนี่ย โอ้ผมเล่นมา20ด่านเลยเหรอ เวลาหมดไปกับการดูโฆษณา1ด่าน1โฆษณาอ่ะโอเคครับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ